นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นหรือยัง คืออยากจะร้องไห้อ่ะ เฮ้อเมื่อวานเนี่ย รายการหนึ่งอ่ะพิธีกรชื่อดังเขาบอกว่าคนแบนฉันทั้งประเทศ เพราะฉันไม่เปลี่ยนสันดานคนจะแบนแต่วันนี้ฉันมาเนี่ย แล้วฉันเห็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ย ฉันดีใจมากค่ะ ฉันไม่ได้โดนแบนค่ะฉันดีใจฉันยังมี ทางเดินอยู่ใน ประเทศนี้นะคะ ขอบคุณ พี่น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านที่เมตตาฉันนะคะ ที่ ให้โอกาสฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
มัน เราโดนมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมกับสิ่งที่เราได้ทำออกไป <laughs> มันก็เป็นผลที่เราให้เรา
เอาไม่งั้นย้อนกลับไปคุณแม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีการเตรียมกันไหมหรือว่าเขารู้ก่อนไหมว่าเราจะทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับคุณแม่
ดิฉันเป็นเหยื่อค่ะท่าน
ยังไง
คือเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันน่ะเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ใช่เจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็น
เหยื่อยังไง
bad PR ฉันไม่ได้ทำพวกคุณทำค่ะนะคะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญและขณะนั้นที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยนะคะมดดำคนที่ขายอัตยามกับแพรรี่เขาเดินเข้ามากับทีมงานอ่ะ10 กว่าคนมีทั้งมือถือทั้งกล้องใหญ่แล้วก็เข้ามาเราก็เล่นกับเขาเขาก็มีด่าดิฉันว่ามึงอะเอากระเทยทำผัวเราก็ไม่โกรธมึงอะไปขายอาหารเสริมให้มึงได้ก่อนกูขายน้ำพริกเราก็ไม่โกรธเพราะเราถือว่ามันคือการแสดงนะคะท่านแล้วก็บอกว่าโอ้ยรูปร่างมึงอย่างนี้เหรอกูเห็นแล้วกูก็ไม่เอาหรอกไม่มีอารมณ์เราก็ไม่โกรธคือเราหยอกล้อล้อเล่นไงแต่คลิปเหล่านั้นไม่ได้ออกสู่สายตาท่านสื่อมวลชนหรือว่าสาธารณชนหรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะดิฉันไม่ได้ถ่าย เป็นคอนเทนต์ของพวกเขาค่ะท่าน
อันนั้นเป็น แต่อันนั้นเป็นคลิปไลฟ์สดไม่ใช่เหรอแม่
ก็พวกเขาทำไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในฐานะแขกรับเชิญนี่ค่ะท่าน
แสดงว่าแม่ยืนยันว่า ถูก
เป็นการแสดงค่ะท่าน
จัดเซตเหรอมีคนบอกให้แม่ทำ
ไม่มีค่ะก็คือว่ามันไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเขาเข้ามาก็เล่นกันหยอกล้อกันไปเขาว่าดิฉันเราก็หยอกล้อทีมงานก็หัวเราะกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเขาเสร็จเขาก็กลับไปถ่ายของเขาเราก็นั่งแต่งหน้าจนเสร็จทีมงานก็มาเรียกไปเข้าฉาก
ค่ะ
เข้าไปก็คือไปเล่นกับเขาถ้าท่านเห็นอีกคลิปหนึ่งที่มีเต้นเพลงเด็กวัดน่ะ ก็คือพวกเขาก็เปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็แบบเต้นคุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ว่ากระชากวิกนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ร้องไห้นะโกหกบอกว่าร้องไห้ไม่จริงค่ะ ไม่มีเลยเพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำแค่1 นาทีก็ดึงลงมามันเป็นที่ข้อเป็นตะข่ายดึงลงมาก็จบแล้วดึงมาตรงเนี้ย ก็จบละแล้วก็เสร็จแล้วเข้าไปในห้องก็ตะโกนเลยแบบ น้ำหอมมาดามฟินแล้วก็เดินออกไปถ่ายโฆษณาชิ้นหนึ่งแค่1 นาทีเหรอคะเป็นไปได้เหรอคะท่าน มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเข้าไปอีกห้องหนึ่งไงเพราะฉันนั่งไอ้ห้องเนี้ยมันแบบตะโกนน้ำหอมมาดามฟินแล้วก็เดินออกไปขับรถออกไปเลยพอดีลูกน้องฉันขับรถไปต้องไปเลื่อนรถให้มันไงท่าน
แม่ยืนยันแม่เห็นกับตาว่าแพรรี่ไม่ได้ร้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้แล้วเข้าไปในห้องน้ำบอก5 นาทีก็ไม่มี1 นาทีแล้วหลังจากนั้นนะมดดำยังพาดิฉันไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วมีวุ้นเส้นด้วยนะวุ้นเส้นน่ะ แล้วก็เจ้าของอะไรอาหารไอศครีมอ่ะฉันแล้วก็มีแจ็คแฟนฉันมีอาจารย์อุ๋ยชื่อดังแล้วก็มีอีก10 กว่าคนฉันไม่รู้จักอ่ะแล้วมดดำว่าเป็นคนนำสวดให้ฉันจุดธูปด้วยแล้วอาจารย์อุ๋ยก็ปักให้ฉันบอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดรายการแรก EP แรกของคุยแหลกแดกดับ อุ้ยแดกดึก แค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นนะคะฉันเข้าไปในห้องน่ะที่จะเตรียมถ่ายทำอ่ะคุณต้นชนลำพีอ่ะเจ้าของรายการยังมายกมือไหว้ฉันมาบอกแม่กินนู่นแฟนเขาก็มาชวนกินอันนั้นไม่อันนี้ก็อร่อยอร่อยไม่มีอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งจู่ๆมาเข้ารายการนะคะมดดำก็บอกว่า ไอ้ทีมงานเขาก็ทำเป็นดูอย่างเงี้ยดู iPhone บอก อุ้ย ตอนนี้แพรรี่ร้องไห้ใหญ่เลย ไลฟ์สดอยู่แล้วก็วินาทีละหมื่นเลยฉันก็ตกใจแล้วมดดำบอกว่าแม่ขอโทษเขานะบอกได้ค่ะแล้วแต่ท่านเถียงบอกว่ามันเป็นการแสดงทำไมต้องขอโทษแล้วแจ็คแฟนฉันกับอาจารย์อุ๋ยเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่โต๊ะที่ท่านเห็นน่ะเขาก็ทำหน้า เงี้ยเหมือนแบบแม่หยวนหยวนก็หยวนนะฉันก็บอกโอเคฉันก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาพอเสร็จแล้ว มดดำบอกว่าเอาพวกเธอถ่ายทำเสร็จแล้วตัดต่อแล้วไปลงในเพจคุยแหลกแดกดึกนะ ก็แค่นั้นเองแล้วก็ไปลงตอนเช้าค่ะท่านแล้วทำไมคะ ลงตอนเช้าทำไมคุณยังไม่หยุดด่าฉันนะคุณโพสต์ด่าฉันมาจนถึงบ่ายแล้วเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยหนุ่มกรรชัยไปออกรายการที่เล่าข่าวอะไรเนี่ยใส่ไข่บอกว่าฉันน่ะเป็น bad PR ฉันไม่ได้ทำค่ะ PR ตอนนี้พวกเขาทำค่ะแล้วบอกว่าฉันน่ะต้องเปลี่ยนสันดานถ้าคุณคิดว่าเรื่องของคุณใหญ่เส้นเลือดจะแตกก็เส้นเลือดจะแตกลองคุณมาอายุ64เหมือนฉันสิ ว่าเส้นเลือดแตกมันเรื่องใหญ่มากมันคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตลอดชีวิตนะคะฉันไม่มีลูกเลี้ยงฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะท่าน ลูกไม่เลี้ยงฉันค่ะท่านแล้วเสร็จแล้วบอกทำไมไม่ไปหารู้ค่ะเส้นเลือดแตกต้องไปหาหมออยู่แล้วแต่คนที่ทำให้ฉันเป็นเส้นเลือดแตกใครก็เขาด่าฉันทำไมหนุ่มไม่เข้าไปดูในเพจเขาแล้วว่าโพสต์ด่าฉันมีคนที่เข้าไปด่าฉันเป็น รวมแล้วหลายหลายคลิปเกือบ10 ล้านด่าฉันจะเกือบแสนคนน่ะ
แต่ประเด็นที่เขามาว่าคุณแม่มันเกิดมาจากการที่คุณแม่ไปดึงวิก
ท่านคะไอ้เรื่องดึงวิกเนี่ยเคยไปออกรายการแย่งซีนนะคะท่านแย่งซีนน่ะก็ฉันก็เล่นกับมันมันก็จะร้องอ้าก็แบบว่าไม่ได้ดึงจริงเพราะปัดป้องอะไรอ่ะก็แบบเป็นแบบ acting เพื่อทำให้รายการดังทุกรายการที่เปิดใหม่ต้องให้แม่ลีน่าไปเจิมแต่นี้แม่ลีน่าเป็นคนจริงใจคือแบบว่าถ้าหากว่าเชิญฉันไปล่ะแล้วฉันไปทำเป็นดัดจริตเป็นผู้ดีค่ะท่านมดดำแค่ค่ะใครจะดูค่ะท่านจริงไหมอ่ะฉันไปถึงแบบเอาว่ากูสงสารเพราะว่า EP แรกออกอากาศไปนะท่าน 15 นาทีมีคนดูแค่ 5 คนนะเทปพี่หม่ำฉันสงสารฉันแชร์มาเพจฉันได้ 4,700 แล้วฉันตอนนั้นจะบอกอุ้ยคราวนี้ไปกูจะเล่นใหญ่ให้แม่งดังข้ามคืนเลยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาซวยคนด่าฉันทั้งประเทศแบบนี้ไงท่าน
ไม่แล้วก่อนที่แม่จะ
เพราะเขารู้สึกว่าการที่เราไปดึงวิกเขาเหมือนไปดึงหัวโขนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขา ไอ้ศึกมาแล้วเขาต้องใส่วิกก็คือนั่นคือลุคหลักเขาใหม่แล้วตรงนี้แม่คิดยังไง
ท่านคะ กระเทยอ่ะก็คือหัวโปก เวลามันทะเลาะกันอยู่บนเวทีเนี่ยมันตบกันมันจิกมังกุฎมันกระชากหัวเลยค่ะ
แล้วก่อนที่แม่จะทำ
มันไม่มีหรอกค่ะ
ก่อนที่จะแม่จะทำแม่บอกแพรรี่ก่อนไหม
ท่านคะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมุติเขาด่าฉันนะมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทำผัวฉันยังไม่โกรธเลยมาแช่งฉันว่ามึงไปขายหาซื้อมึงให้ได้ก่อนเถอะเยาะเย้ยฉันว่าฉันขายไม่ดีฉันยังไม่โกรธเลยท่านแล้วมาบอกว่ารูปร่างฉันน่ะเห็นแล้วจะแบบไม่มีอารมณ์ฉันก็ไม่โกรธท่านคะแล้วแค่ฉันน่ะเห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาวฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โต
เขาบอกเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำพี่เลน่า
ท่านคะ
ค่ะ
กระเทยทุกคนเขาก็ใส่วิกหมดละค่ะ
หนูไม่ได้ใส่ค่ะ
เวลา จะเอากับผู้ชายอ่ะมันต้องถอดวิกไม่งั้นมันไม่มัน
ค่ะ
แม่คะแต่กระเทยทุกคน แต่กระเทยทุกคนเนี่ยแบบบางคนเขาก็ไม่ชอบให้ดึงวิกหรือเปล่า
เออมันไม่ชอบให้เล่นหัวค่ะ
ไม่มีค่ะเมื่อวานนี้ฉันคุยกับเต๋าทีวีพูนั่นน่ะเจ้าแม่อันดับหนึ่งของประเทศนางก็เป็นกระเทย
ไม่แต่พี่เต๋าไม่ได้ใส่วิกนะคะแม่
ไม่เขาก็รู้ไงเพราะเขาอยู่ในวงการนี้มา30 ปีเต๋าเขาบอกโอ๊ยอย่ามาดัดจริตค่ะกระเทยหัวเป่าเขาก็ตบกันกระชากผมกันบนเวทีไม่เคยเห็นเลยค่ะแย่งมงกุฎพีดีนางงามก็ไปตบนางงามต่อหน้าเวทีไม่เคยดูกันเลยค่ะวิ
คุณแม่มันเหมือนว่ามันเป็นของสูงหัวแบบไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนก็อะแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหม
เอามาเล่นฉันให้ มาดึงเพชรเนี่ยเอามาดึงสิเธอถามเก่งนักมาดึง
อ่ะแม่สรุปวันนี้ที่แม่ออกมาพูดเนี่ยแม่รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกว่าเราโดนเป็นผู้กระทำถูกกระทำ
รู้สึกเสียใจหรือจะมาขอโทษหรือว่าจะดำเนินคดี
อืม
ดำเนินคดีไปแล้วค่ะท่านเมื่อวานนี้แจ้งความไป3คดีก็คือ PDPA เพราะเอารูปฉันไปโพสต์ให้คนเข้ามาด่าฉัน2ขู่เข็นให้ตกใจกลัวควบคุณปล่อยให้ FC คุณเนี่ยเข้าไปบอกว่าจะมาตบฉันให้ซิลิโคนทะลุอีกรอบหนึ่ง3หมิ่นประมาทในการโฆษณาและวันเมื่อวานไปออกรายการคุยแซบโชว์ไปด่าฉันอีกแต่ฉันไม่ฟ้องรายการเพราะฉันไม่ทะเลาะกับสื่อเป็นผู้มีพระคุณปั้นฉันให้เกิดฉันก็ฟ้องแต่เขาเช้าไปแจ้งความมาแล้วค่ะท่านแต่ว่าบันทึกประจำวันคงโชว์ไม่ได้นะมันมีกฎหมาย PDPA
ครับถามงี้แล้วมีโอกาสจะถอนแจ้งความแล้วไปคุยกันดีๆไหมครับ
อืม
อ้าวถ้าสมมติเขามาขอโทษ ฉันคิดว่าต้องมีอยู่แล้วผู้ใหญ่เพราะว่าวันนั้นที่ไปโรงพักอ่ะไอ้นักข่าวอมรินทร์ทีวีก็ถามแม่จ่ายเท่าไหร่ถึงยอมความแบบอย่าพูดเรื่องเงินเขาหาว่าฉันหน้าเงิน
แม่จะไม่ขอโทษเขา
เขามาถามแล้ว
แม่จะไม่ขอโทษเขาหน่อยเหรอ
ลูกจ๋าขอโทษไปแล้วตอนที่มดดำให้ขอโทษและคลิปสื่อออกไปทั้งประเทศลูกไม่ได้ดูไม่ได้ทำกันบ้านเลยคะ
อันนั้น อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปตอนที่มดดำให้ขอโทษอ่ะ
ไม่ ถาม ขอโทษต่อตัวแม่
แม่ แม่ขอโทษแบบจริงใจหรือว่าขอโทษเพราะว่าโดน
เธอดูสีหน้าฉันเสียน้ำเสียงจริงใจมากดูทีนึงก็รู้แล้วใช่ไหมลูกไม่ได้ตอแหลเลย
อ้าวจริงใจ ใช่
แล้วแบบตัวต่อตัวล่ะแม่จะมีโอกาสได้คุยกับเขาไหม
ท่านคะดิฉัน64
อ่ะแล้วทำไมอยู่
หยุดให้ฉันตอบก่อน
จะมีโอกาสได้ขอโทษเขาตัวต่อตัวไหม
ฉัน คือฉันน่ะ64แล้วนะคะท่านดิฉันถูกกระทำค่ะท่านเขาโพสต์ด่าดิฉันหยาบหยาบคายคายตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงสว่าง
ค่ะ
คนดูก็10 กว่าล้านขายดีได้ตั้ง2.8 ล้านมีเงินไปมั่นผู้ชายละ แต่ฉันน่ะได้มาหักค่าช่างแต่งหน้าค่าตากล้องอะเหลือ7,000โดนคนด่าทั้งประเทศแล้วจะคนจะมาตบฉันอีกอะ
อืม
เมื่อกี้เช้าฉันจะมาเนี่ยฉันไปแจ้งความหน้าโรงพักตำรวจต้องส่งฉันขึ้นรถนะฮะมาถึงนี่ฉันต้องก็ไปหลบข้างในไม่กล้าเดินออกไปข้างนอก
แต่ว่าตอนนี้ระแวงไปหมด
มันเจ็บจมูกค่ะท่านกลัวเดี๋ยวต้องไปผ่าตัดอีกรอบค่ะท่านเพราะว่า
เสร็จ
พี่ลีน่าค่ะอีก
มันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวมันเบี้ยวค่ะท่าน
เหมือนมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยคือตอนกลางคืนเราขอโทษไปแล้วเนอะแม่เนาะพอตื่นเช้ามาทำไมเราไลฟ์แล้วเหมือนเราพูดอีกอย่างหนึ่ง
คือถ้าท่านดูให้จบนะคะมันเป็น FC มัน 5,000 คนเข้ามาด่าดิฉันถล่มดิฉัน
ค่ะ
แล้วดิฉันก็มาเห็นที่เขาโพสต์เราก็เลยชี้แจงไงบอกเอ้ามันไม่ใช่นี่มันเป็นการแสดงคุณก็ด่าฉันทำไมคุณจะต้องมาด่ากันไปด่ากันมาก็จบไม่มีอะไรก็เป็นการแสดงทุกครั้งเวลาไปออกรายการมาน่ะนะเราก็บอกเป็นการแสดงนะลูกก็จบได้ดีนี่คะอันนี้ก็การแสดงมันไม่มีอะไรจริงๆกับท่านถ้ามีเขาต้องโวยวายดิฉันตอนนั้นไม่มีเลยค่ะขนาดตอนดิฉันกลับนะทีมงานของไอ้ตีท้ายครัวเขายังมาบอกแม่จ๋าแม่อย่าคิดมากอย่านอนให้หลับนะยังเอาลูกชิ้นให้ดิฉันมากินที่บ้านเลยถ้ามันมีเรื่องจริงมันต้องไม่มีอย่างนี้จริงไหมคะ
อืม
พี่แพรรี่เขาบอกว่าที่เขากด
แม่รู้สึกว่าที่เขาอัดคลิปให้แม่ขอโทษไปอ่ะแล้วเขาบอกว่าจะมาลงตอนเช้าอ่ะแล้วเขาไม่ได้มาลงตอนเช้ารู้สึกว่าเขาลงช้า
ลงค่ะแต่ลงช้าหน่อยเพราะว่า
รู้สึกว่ามันช้าไปไหม
ตอนที่ เขามาขออนุญาตแม่แล้วว่าแม่น่ะนอนตื่นสายเพราะว่า นอนไม่หลับทั้งคืนจนมาสลบตอน 6:30 นแล้ว 10 โมงโทรศัพท์ดังเอาทุกทีสำนักเลยโทรมาสัมภาษณ์ฉันนะแล้วก็เสร็จแล้วกว่าจะให้สัมภาษณ์อะไรเสร็จไลฟ์สดมาดูอ้าวเขาส่งไลน์มาขออนุญาตลงเพราะเขากลัวกฎหมาย PDPA บอกแม่ขาขออนุญาตเอาคลิปลงได้ไหมคะบอกได้ค่ะ
อืม
นะความผิดของแม่เองจ้ะ
แม่เรากลัวไหมว่าพอเราพูดถึงเขาเยอะๆเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องกลับว่าหมิ่นประมาท
เราไม่ได้หมิ่นประมาทเมื่อกี้นี้ที่พูดไปไม่มีข้อความใดหมิ่นประมาทแค่เล่าเหตุการณ์ที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่อยากจะทราบเหตุการณ์บอกว่าไม่มีเรื่องทะเลาะกันเป็นการแสดงกับท่าน คนที่ได้ประโยชน์คือเขาอย่างน้อยๆเนี่ยดังไปทั้งประเทศ คนเข้าข้างทั้งประเทศ ขายของกำไรดีขายได้ตั้ง2 ล้านกว่าบาท แต่ทางรายการก็ได้ประโยชน์ท่านคนรู้จักรายการภายในข้ามคืน ทางมดดำได้ประโยชน์ไปแถลงข่าวหน้าคลินิกรับไป300,000สื่อตามท่านคะมดดำไม่มีสื่อตามมากี่ปีแล้ว พอเป็นข่าวนี่สื่อตามเกือบ20 ช่องใครได้ประโยชน์ แต่คนที่ฉันซวยที่สุดคือฉันเพราะคนจะมาตกฉัน และฉันโดนด่าทั้งประเทศ และเสร็จแล้วมดดำยังไปบอกอีก เมื่อคืนนี้บอกว่านางป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ฮะ
จริงไหมคะ
ถ้าซึมเศร้าตอนที่ฉันน่ะโดนปิดสถานีจริงค่ะท่าน ฉันเคยคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะตอนนั้นฉันเจ๊งไป25 ล้านแล้วฉันไม่มีเงินกินข้าว แต่ตอนนี้ท่านดูว่าดิฉันซึมเศร้าไหมคะ ไม่เป็นสติสัมปชัญญะครบมากค่ะท่าน
คุณแม่ล่าสุดเขาบอกว่า
อ่ะแล้วคือมดดำเขาได้มาไก่เกลี่ยกับเราไหมครับเป็นคนกลาง
เขาโทรมา เพราะว่า
เรารับไหม
พอเขาแถลงข่าวเสร็จนะฉันกำลังจะนอนฉันเลยลงมาไลฟ์สดด่ามันเลย
ด่ามดดำอีก
ใช่คือไม่ได้ด่าหยาบๆคายๆแค่บอกว่าไอ้ที่มึงไปบอกนะมึงตอแหลกูมันไม่ได้ร้องไห้แล้วมึงบอกควบคุมกูไม่ได้มันไม่จริงอ่ะก็มันไม่มีสคริปต์มันจะควบคุมไม่ได้ก็ต่างคนก็หัวเราะกันคิกคักมันไม่มีสคริปต์ค่ะมันจะควบคุมไม่ได้ยังไง
คุณแม่กลัวตีคนอื่นไปเรื่อยเรามันจะไม่มีงานไหมคะหลังจากนี้เลย
ใช่ไหมคะ ท่านขาดิฉันเนี่ยตกงานมา5 เดือนแล้วค่ะท่าน วันที่18นี้ดิฉันฟ้องไอ้คนที่ทำให้ดิฉันตกงาน50 ล้านกำลังจะยื่นฟ้องศาลแพ่งเมื่อวานดิฉันก็ฟ้องมันคดีอาญาไปแล้ว วันที่11 มกราคมฉันก็แจ้งความจับมันแล้วที่กองบัญชาการสอบสวนกลางแล้ววันนี้ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางจะให้ตำรวจนะคะจะเอาเรื่องนี้มาที่สน.พญาไทแล้วก็ออกหมายเรียกมันเลยแต่ยังไม่บอกว่ามันเป็นใคร ให้มันเจอกันที่ศาล
คุณแม่แต่เขาบอกว่าแพรรี่เตรียมแจ้งความกลับ
เชิญเลยค่ะ มันไม่มีอะไรที่เราไปทำให้เขาอับอายขายหน้ามันเป็นการแสดงและคนที่ปล่อยคลิปพวกมันปล่อยไม่ใช่ฉันปล่อยเพราะฉันไม่ได้ถ่ายคนทำคอนเทนต์กับมันหนุ่มกรรชัยบอกรู้ไหมว่าที่คุณทำมา bad PR กูไม่ได้ทำค่ะ คนที่ทำรายการเขาทำค่ะแม่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเขาเป็นคนปล่อยคลิปถ้าคุณคิดว่าอันนั้นมันทำให้คุณอับอายขายหน้าคุณไปปล่อยคลิปทำไมคะ
แม่หลายคนบอกว่าถ้าเป็นการแสดงเนี่ยมันต้องมีสคริปต์มีต้องมีเตรียมไว้อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มีหรอกค่ะท่านเพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาชอบ real ค่ะท่านรายการไหนใช้สคริปต์รายการนั้นเจ๊งไม่มีเรตติ้งมันต้อง real อย่างเดียวนะคะทำไม TikTok มันเกิดทำไมคนหน้าใหม่ๆมียอดวิวเป็นแบบ100 ล้านวิวร้อยทั้งที่หน้าตาก็ขี้เหร่บ้าๆบอๆก็ยังดังเพราะเขาชอบความ real เพราะฉะนั้นทุกรายการเดี๋ยวนี้ไม่มีสคริปต์ใช้ความ real อย่างเดียว ค่ะท่าน
ณตอนนี้แม่คิดว่าสิ่งที่เราแม่ได้ ทำ
อุ้ย
แม่ได้ทำมามันถูกหรือมันผิด สิ่งที่แม่
คือกราบเรียนนะคะว่าเจตนารมณ์ของเราเนี่ยคือทำอย่างไรก็ได้ให้รายการเขาดังภายในข้ามคืน
ค่ะ
แล้วเราก็ซวยไงไม่คิดว่าเขาจะเล่นเราแรงเราตกเป็นเหยื่อของเขาว่าพวกเขาวางแผนว่าเดี๋ยวมึงออกไปเนี่ยไปไลฟ์สดด่าเลยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้นี่ทำคลิปขอโทษแล้วก็ไปโพสต์ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวในเพจเขาสื่อตามเยอะเขาก็แย่งกันไปลงข่าวทีนี้พรุ่งนี้ตีข่าวเลยโอ้โห ดังระเบิดคนที่ได้คือใครรายการได้ ใช่ไหมอ่ะมดดำได้แพรรี่ได้ขายของขายดีคนรู้จักท่านขาขอความเป็นธรรมท่านเข้าไปดูย้อนหลังในเพจนะคะก่อนที่จะด่าดิฉันนะ ได้แค่ 65,000 คลิปหนึ่ง รีวิวก็ไม่มีคนดูแต่ครั้งนี้มาโอ้โหกระแสเปรี้ยงปร้างขายน้ำพริกได้2.8 ล้านเอาไปมั่นผู้ชาย2 ล้านเลยค่ะ
คุณแม่อย่าเพิ่งไปพาดพิงเขาเรื่องอื่น
เขาลงเองค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน
เธอไปดูในเพจเขาลงเองนะคะฉันไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ
ค่ะค่ะคุณแม่
คือคุณไปดูในเพจเขาค่ะ
แม่กับสิ่งที่เขามาต่อว่าคุณแม่น่ะณตอนเนี้ยแม่แม่อยากจะแม่รู้สึกเสียใจไหมหรือว่าแม่อยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน
ค่ะคุณแม่ เออ
คืออย่างนี้นะคะท่านดิฉันน่ะร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วดิฉันผ่าตัดจมูกน้ำมูกไหลอย่างเงี้ย6
ของแม่หรือเปล่า
ชั่วโมงตอนนี้จมูกเน่าแล้วเหม็นมากแล้วก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะ มันเครียดนะคะท่านร้องไห้6 ชั่วโมงอ่ะ
มันได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมแม่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการ
ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านเพราะว่าใครที่มันดัดจริตตอแหลบุคลิกคุณเป็นอย่างนี้ลูกคุณเป็นอย่างนี้คุณแสดงเลยเพราะประชาชนเขาต้องการดูความเรียวเขาไม่ได้ต้องการมาทำว่าเว้ยคุณลีน่าจังต้องดัดจริตตอแหลทำเป็นแบบท่านมดดำแค่ท่านมดดำขานั่นมันความคิดของมึงแต่ถามประชาชนที่ดูว่าเขาอยากดูอะไร
ถึงแม้ว่าจะโดนด่าแต่ก็จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะแม่
ฉันบอกคุณ พี่สื่อมวลชนเลยนะคะทัวร์น่ะทำอะไรดิฉันไม่ได้ค่ะฉันเป็นแมวเก้าชีวิตอยู่มา26 ปีเน็ตไอดอลคนไหนมาแล้วบอกว่ากูดังกว่ามึงมึงตายหาไปหมดกูยังอยู่ค่ะ
คุณแม่
ทัวร์ทำอะไรกูไม่ได้
เออ คุณแม่กลัวจะมีปัญหากับพี่มดดำไหมคะเพราะว่าเขาก็แบบ
เมื่อวานแม่บอกว่า
ไม่มีมดดำดีมากวันนั้นพอฉันด่ามันโทรมาทันทีเลยนะให้อาจารย์อุ๋ยโทรมาบอกแม่หนูกราบขอโทษแม่แม่มีพระคุณกับหนูแม่ปั้นหนูมาตั้ง15 ปีหนูขอโทษจริงๆเดี๋ยวหนูให้เงินแม่อีก10,000ก็โอนมาทันทีบอกแม่เดี๋ยวหนูพาแม่ไปหาหมอเพราะว่าหลังฉันก้มไม่ได้ไงมันเส้นเอ็นยึดเขาดีค่ะเขาดีแต่ฉันโมโหไงแบบทำไมมึงไม่เข้าข้างกูไปเข้าข้างแพรรี่เนี่ยแล้วไปบอกมันร้องไห้มันไม่ได้ร้องไห้ นี่อีแจ็คอีกคนมึงเมื่อคืนออกแฉมึงก็บอกร้องไห้อย่ามาตอแหลกูอยู่ในรายการ กูอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยจะมาตอแหลเนี่ยลูกน้องฉันก็เป็นพยานได้
ทุกเรื่องที่เกิดที่เขาบอกมามันไม่มีความจริงเลยเหรอแม่
ไม่ใช่ค่ะฉันตกเป็นเหยื่อเขามันคงแบบว่าเขาคงแบบบอกว่าเดี๋ยวมึงออกไปนี่มึงก็ไปไล่ด่ามันเนาะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าถ้าแพรรี่ทะเลาะกับฉันน่ะเรตติ้งมันพุ่ง
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะข่าวก่อนที่มันด่าฉันหยาบๆคายๆอุ้ยคนก็ไปลงทุกช่องเลยนะเรตติ้ง10 กว่าล้านแล้วเอามันไปเป็นพิธีกร รู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเธอถ้าทำตัวดีนะเป็นคนดีนะ ไม่ได้ดังค่ะตั้งด่าลีน่าจังให้มันจมดินไปเลยมึงจะได้เป็นพิธีกรทุกช่องแล้วทุกคนจะแย่งตัวแล้วมึงก็จะรวย
แต่ว่าตอนนี้แม่คิดว่าแม่เป็นเหยื่อของเรื่องนี้อยู่
ใช่และฉันเสียใจมากอ่ะไม่รู้มีอมรินทร์ทีวีมาอยู่ในนี้ต้องกราบขออภัยนะคะเช้านี้ฉันตื่นมาฉันเห็นคลิปใน TikTok ว่าบอกอุ้ยไปเอาอีปวิน อีปวินเป็นพวกล้มเจ้าค่ะมันเป็นคนที่เหี้ยที่สุด
คุณแม่กลับคุณแม่ กลับมาที่เรื่องนี้ก่อนค่ะคุณแม่
อ่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะอีปวินน่ะมันด่าฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงว่าไปกระชากหัวอีพาลี่แล้วก็แบบว่าเป็นคนเลวไม่ดี
คุณแม่กลัวว่า
อ่ะคุณแม่เราจะสามารถร่วมงานกับเขาได้อีกไหมครับผมกับแพรรี่
ด้วย
ได้ ฉัน
แต่เขาบอกเขาไม่อยากร่วมกับเราแล้ว
ก็ช่างหัวมันเพราะว่าฉันไปออกสองรายการไม่ใช่มันเชิญ
อ่า
มันไอครีเอทีฟรายการซุปตาพาตะลุยเขาเชิญฉันแล้วเขาเคยถ่ายฉันแล้วเรตติ้งอันดับหนึ่งคนดู10 กว่าล้านมาเตอฉัน10 วันฉันก็เกรงใจอมรินทร์มีพระคุณปั้นฉันดังฉันก็เลยไป แล้วก็ช่อง8แย่งซีนเฮียฮอนะปี6061ให้เงินฉันตั้งหลายแสนให้ฉันไปเป็นพิธีกรคู่กับพี่ต่วยได้เงินจากเฮียฮอหลายแสนแล้วเป็นรายการเฮียฮอไม่ไปก็เนรคุณฉันก็ต้องไปพี่ไม่ได้มันเชิญนะคะถ้ามันเชิญให้ล้านหนึ่งก็ไม่เอาค่ะ
คุณแม่กลัวว่าพอภาพคุณแม่เป็นแบบนี้คนจะไม่กล้าจ้างงานไหมคะ
ช่างหัวมันเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีงานตกงานมา5 เดือนแล้ว
ไม่แคร์อะไรแล้วหรอแม่
ไม่แคร์แล้วเดี๋ยวมันจะตายแล้วไง64แล้วไงท่าน
แม่คิดไหมครับว่าสิ่งที่เราพูดไปวันนี้บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดเราอยากอธิบายอะไรเขาไหมหรืออยากจะบอก
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ได้มาให้กูแดก เพราะใครๆก็คิดว่ากูชั่วอยู่แล้วไงกูพูดอะไรมันก็ไม่มีใครเชื่อไอ้นั่นมันพูดอะไรเชื่อมันทั้งประเทศสื่อก็เข้าข้างมันหมด แล้วยิ่งมันอยู่สองช่องใหญ่เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ย ช่องเขาก็ต้องเข้าข้างใช่ไหมลงข่าวพาดหัวก็ว่าฉันไม่ดี เขาก็นำเสนอข่าวฉันนะคะท่านไม่ได้ว่าแบนฉันนะคะโอ้ฉันก็ดีใจมากขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านไม่ได้แบนดิฉันให้โอกาสดิฉันได้ชี้แจงค่ะ
แต่ว่ายืนยันว่าสิ่งที่เราพูดเราสติสัมปชัญญะครบถ้วนที่เราไลฟ์สด
ครบถ้วนไม่บ้า ไม่บ้าจริงๆค่ะเอาไปตรวจได้เลยเพราะว่าดิฉันเป็นทนายความค่ะท่านถ้าเป็นบ้าเนี่ยเมื่อวานไปแจ้งความได้เหรอท่านไปดูคลิปฉันสั่งพนักงานสอบสวนแล้วคุณต้องพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้พนักงานยังพิมพ์ไม่เป็นฉันสอนเขานะคะ ฉันสอนตำรวจให้พิมพ์ค่ะ
นอกจากแพรรี่ที่เราจะแจ้งความแล้วคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเราอะครับ
ไม่ฟ้องเพราะมันไม่มีเงินไม่ให้ค่าพวกเกรียนคีย์บอร์ด
อ้าว ไม่เอาเลย
ไม่เอามันไม่มีตังค์จ่ายเราไงเสียเวลาค่ะท่านนี่อยากดังต้องทะเลาะกับคนดัง
เสียเวลา เอาวันนี้ได้พูดทุกอย่างแล้วสบายใจไหมครับกับ
ดีใจมากเป็นต้องจำไว้ว่าเป็น ประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็เป็นเกียรติยศกับชีวิตที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านทั้งน้องๆทั้งหลายที่เมตตาแม่เนาะอันนี้จะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่นะไม่เคยแถลงข่าวนี้ครั้งแรกในชีวิตนะแล้วพวกท่านมากันเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่ แม่ตายไปแล้วแม่ก็นอนตาหลับขอกราบขอบพระคุณสื่อๆทุกท่านที่ไม่ได้แบนแม่เลยขอบคุณค่ะ
ยังมีอะไรคาใจไหมแม่ที่ยังพูดไม่ได้ไม่หมด
หรือจะมีอะไรบอกแพรวัตแพรรี่ไหมครับ
มีอะไรอยากแพรรี่ไหม
แพรรี่ คนเรานะคะคุณเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องใหญ่ด้วยอมรินทร์ก็อันดับหนึ่งช่อง8ก็อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพเขาจะไม่ไปโพสต์ด่าใครหยาบๆคลายๆทั้งวันเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลพิเศษบุคคลหนึ่งมีจรรยาบรรณมีวิจารณญาณมีคุณธรรมเพราะสื่อคือกระบอกเสียงของประชาชนแล้วส่วนที่บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะแบนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสื่อทุกท่านนี่คือผู้มีเกียรติผู้มีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีวิจารณญาณไม่มีใครที่คุณมาสั่งให้เขาแบนได้เขาจะทำข่าวก็คือหมายความว่าต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วข่าวนั้นประชาชนสนใจแล้วทำไปแล้วเนี่ยมีเรตติ้งไปสั่งเขาแบนไม่มีใครเขาฟังคุณหรอกค่ะเพราะพวกนี้สื่อท่านทุกนี้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีทุกคนเพราะว่าฉันอยู่ร่วมกับน้องๆเหล่านี้มาเนี่ยในวงการนี้26 ปีฉันรู้ว่าน้องๆทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครก็สั่งไม่ได้ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ